สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเอกสารที่น่าสนใจนะครับ เป็นแบบฝึกหัดทบทวนเรื่อง indicator กรดเบสของครู Banchert Chaimongkol
สวัสดีค่ะ ก็คือเราจะมาดูกันนะคะว่า สารเคมีที่เปลี่ยนสีได้พวกนี้เนี่ย มันทำงานยังไงกันแน่
ใช่ครับ เป้าหมายเราก็คืออยากทำความเข้าใจกลไกเบื้องหลังการเปลี่ยนสีว่าทำไมช่วง pH มันสำคัญ แล้วก็มีการคำนวณหาช่วง pH พวกนี้ได้ยังไง
จากข้อมูลตัวอย่างในเอกสารเลยนะคะ
ครับผม เอาล่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า เอกสารเขาเริ่มจากตารางที่มี indicator หลาย ๆ ตัวเลย แต่ละตัวก็มีช่วง pH มีสีที่เปลี่ยนไปต่างกัน
ใช่ค่ะ อย่างตัวแรกในตารางนี่เห็นชัดเลย เปลี่ยนจากสีส้มไปเป็นอีกสีในช่วง pH 2.9 ถึง 4.0
หรือบางตัวก็เริ่มเหลืองที่ pH 3.8 อะไรแบบนี้ ก็น่าสนใจนะครับว่าทำไมมันไม่เปลี่ยนเป๊ะๆที่ pH ค่าเดียวไปเลย
อืม นั่นแหละค่ะ ประเด็นสำคัญเลย คือ indicator ส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ มันเป็นกรดอ่อน หรือไม่ก็เป็นเบสอ่อน ที่มีโครงสร้างโมเลกุลค่อนข้างซับซ้อน
ครับ
คือ IN ลบ ซึ่งแต่ละรูปเนี่ยมันมีสีไม่เหมือนกัน
อ๋อ
แล้วการเปลี่ยนแปลงนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นปุ๊บปั๊บที่ pH ค่าเดียวนะคะ แต่มันจะค่อยๆ เปลี่ยนไปในช่วง pH แคบๆ ช่วงหนึ่ง ซึ่งเป็นคุณสมบัติเฉพาะตัวของ indicator แต่ละชนิดเลย
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าช่วง pH ที่บอกในตารางอย่าง 2.9 ถึง 4.0 นี่ก็คือช่วงที่เราจะเริ่มสังเกตเห็นสีมันเปลี่ยนไปจนกระทั่งมันเปลี่ยนไปหมดเลย
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วความเข้าใจเรื่องช่วง pH เนี่ยมันสำคัญกับการใช้งานจริงยังไงบ้างครับ อย่างเรื่องการไทเทรตที่ได้ยินบ่อย
โหสำคัญมากเลยค่ะ เพราะว่าหัวใจของการไทเทรตจริง ๆ คือเราอยากหาจุดสมมูลใช่ไหมคะ
ๆ ครับ จุดที่มันทำปฏิกิริยากันพอดี
ใช่ค่ะ จุดที่กรดกับเบสมันพอดีกันเป๊ะๆตามทฤษฎี แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นจริง ๆ ด้วยตาผ่าน indicator เนี่ย มันคือจุดยุติ
อ๋อ จุดที่สีมันเปลี่ยน
ถูกต้องค่ะ คือจุดที่ indicator เปลี่ยนสี เราก็เลยต้องเลือก indicator ที่ช่วง pH การเปลี่ยนสีของมันเนี่ยมันครอบคลุมหรือว่าใกล้เคียงกับ pH ณจุดสมมูลของการไทเทรตนั้นๆ ให้มากที่สุด
เพื่อให้จุดที่เราหยุดไทเทรตหรือจุดยุติ มันใกล้กับจุดสมมูลจริง
ใช่เลยค่ะ จะได้แม่นยำ
ๆ อย่างในเอกสารเขายกตัวอย่างการไทเทรตกรดแก่ด้วยเบสอ่อน เขาบอกว่าจุดสมมูลมันเป็นกรด อันนี้ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะครับ
อ๋อ เพราะว่าพอกรดแก่ทำปฏิกิริยากับเบสอ่อนจนหมดพอดีแล้ว ไอออนที่มันเกิดจากเบสอ่อนนะคะ ซึ่งทางเคมีเราเรียกว่าเป็นคู่กรดของเบสอ่อนตัวนั้น
ครับผม
ไอออนตัวนี้มันดันไปทำปฏิกิริยากับน้ำต่อได้ ที่เรียกว่าปฏิกิริยาไฮโดรลิซิสนะคะ
อ๋อไฮโดรลิซิส
ใช่ค่ะ พอเกิดไฮโดรลิซิสปฏิกิริยาเนี้ยมันจะให้ H3O+ หรือไฮโดรเนียมไอออนออกมา ผลก็คือสารละลายณจุดสมมูลมันก็เลยมีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เพราะสารละลายมันเป็นกรดณจุดสมมูล เราเลยต้องเลือก indicator ที่เปลี่ยนสีในฝั่งกรด หรือมีช่วง pH ต่ำๆ
ถูกต้องค่ะ
อย่างที่เอกสารแนะนำก็คือ Methyl Orange ช่วง pH ประมาณ 3.1 ถึง 4.4 หรือไม่ก็ Methyl Red pH 4.4 ถึง 6.2
ใช่ค่ะ ถึงจะเห็นการเปลี่ยนสีที่มันใกล้เคียงจุดสมมูลที่สุด
แล้วถ้าเกิดเราเลือกผิดล่ะครับ สมมุติไปหยิบตัวที่เปลี่ยนสีในย่านเบสมาใช้เลย
โอ้ ผลที่ได้ก็จะคลาดเคลื่อนไปเยอะเลยค่ะ เราก็จะหยุดไทเทรตหลังจากที่มันผ่านจุดสมมูลไปแล้วนานพอสมควรเลย
ครับ
ทำให้ปริมาตรของสารที่เราใช้ไทเทรตมันผิดพลาดไป การคำนวณความเข้มข้นก็จะผิดตามไปด้วย ความแม่นยำของการทดลองก็จะลดลงเยอะเลยค่ะ
อืม งั้นกลับกันถ้าเป็นกรดอ่อนกับเบสแก จุดสมมูลก็ต้องเป็นเบสใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ เพราะไอออนลบของกรดอ่อนมันเกิดไฮโดรลิซิสให้ OH ลบ หรือไฮดรอกไซด์ไอออนแทน เราก็ต้องเลือก indicator ที่เปลี่ยนสีในย่านเบส อย่างเช่นฟีนอฟทาลีนที่ช่วง pH ประมาณ 8.3 ถึง 10.0
การเลือก indicator นี่สำคัญจริง ๆ นะครับเนี่ย ทีนี้ในเอกสารเขามีลงลึกไปถึงการคำนวณช่วง pH ด้วย ยกตัวอย่างไดไนโตรฟีนอล
อืม ค่ะ
เขาบอกว่าเป็นกรดอ่อน มีค่า Ka เท่ากับ 1.1 คูณ 10 กำลังลบ 4 รูปกรดไม่มีสี รูปเบสมีสีเหลือง การคำนวณนี้เขาทำยังไง แล้วมันบอกอะไรเราบ้างครับ
การคำนวณนี้ก็อาศัยหลักสมดุลเคมีของกรดอ่อนเลยค่ะ ค่า Ka หรือค่าคงที่การแตกตัวของกรดเนี่ย มันเป็นตัวบอกว่ากรดอ่อนตัวนั้นแตกตัวให้โปรตอนหรือ H+ ได้ดีแค่ไหน
ครับ
ในเอกสารเนี่ยเขาคำนวณช่วง pH โดยดูจากจุดที่ indicator มันแตกตัวไป 10%กับจุดที่มันแตกตัวไป 90%
ทำไมต้องเป็น 10%กับ 90%ครับ
อ๋อ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่โดยทั่วไปแล้วเราจะเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงสีได้ด้วยตาเปล่าอย่างชัดเจน และเห็นสีของอีกรูปหนึ่งค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ
อ๋อ เข้าใจครับ หมายความว่าที่ 10%แตกตัวก็คือมีรูปเบสสีเหลืองอยู่ 10%ส่วนรูปกรดที่ไม่มีสีก็มีอยู่ 90%แล้วก็ใช้ค่า Ka คำนวณ pH ออกมา
ใช่ค่ะ ใช้ความสัมพันธ์จากสมการค่า Ka เลย ซึ่งมันจะเกี่ยวกับอัตราส่วนความเข้มข้นของรูปเบส in ลบ ต่อรูปกรด HIN และก็ความเข้มข้นของ H3O+ หรือค่า pH นั่นเอง
ครับ
พอคำนวณที่ 10%แตกตัวคืออัตราส่วน in H in เป็น 10 90 เนี่ย ก็จะได้ pH ออกมาประมาณ 3.0
อืม
แล้วในทางกลับกันพอคำนวณที่ 90%แตกตัว คืออัตราส่วน in H H in เป็น 90 10 ก็จะได้ pH ประมาณ 4.9 ค่ะ
อ๋อ แสดงว่าช่วง pH 3.0 ถึง 4.9 ที่คำนวณได้นี่ ก็คือช่วงที่เราจะเห็นสีของไดไนโตรฟีนอลมันค่อยๆ เปลี่ยนจากไม่มีสีไปเป็นสีเหลืองชัดขึ้นเรื่อยๆ
ถูกต้องค่ะ
โอ้โห การคำนวณนี่มันเชื่อมโยงคุณสมบัติทางเคมีคือค่า Ka เข้ากับการสังเกตด้วยตาเปล่าหรือการเปลี่ยนสีได้ดีมากๆเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ มันทำให้เห็นเลยว่าช่วง pH เนี่ยมันไม่ได้กำหนดขึ้นมาลอยๆ นะ แต่มีพื้นฐานมาจากการแตกตัวของโมเลกุล indicator เองเลย
ครับผม
งั้นก็สรุปได้ว่า indicator ก็คือกรดอ่อนหรือเบสอ่อนที่รูปกรดกับรูปเบสมีสีต่างกัน การเปลี่ยนสีจะเกิดในช่วง pH ที่จำกัดช่วงหนึ่ง
ครับ
และการเลือก indicator ที่มีช่วง pH เหมาะสมกับ pH ณจุดสมบูรณ์ของการไทเทรตเป็นเรื่องจำเป็นมาก ๆ เพื่อความแม่นยำ
อย่างที่คุยกันเรื่องไทเทรตกรดแก่เบสอ่อนก็ต้องใช้พวกช่วง pH ต่ำๆ อย่าง Methyl Orange
ใช่ค่ะ
ใช่ ถ้าเรามองภาพรวมกว้างขึ้น การเข้าใจกลไกช่วง pH วิธีการคำนวณพวกนี้ก็ช่วยให้เราใช้เครื่องมือพื้นฐานทางเคมีอย่าง indicator ได้ถูกต้องมีเหตุผลมากขึ้น
แน่นอนค่ะ ไม่ใช่แค่ทำตามๆกันไป แต่เราเข้าใจว่าทำไมต้องเลือกแบบนี้ทำไมผลเป็นแบบนั้น
ใช่ครับ มันเปลี่ยนจากการแค่ทำตามขั้นตอนไปสู่ความเข้าใจในหลักการจริง ๆ ซึ่งมันก็นำไปสู่การวิเคราะห์ผลที่น่าเชื่อถือแม่นยำกว่าเดิม
ถูกต้องเลยค่ะ
แล้วทั้งหมดเนี้ยมันหมายความว่ายังไง ก็อาจจะหมายความว่าสีสันที่เราเห็นในแลบเคมีเนี่ย มันไม่ใช่แค่สวยๆ งามๆ นะครับ
อืม
แต่มันเหมือนเป็นภาษาภาพอย่างหนึ่ง ที่บอกข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับความเป็นกรดเบสแต่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงเลย ถ้าเราอ่านภาษานั้นออก
เป็นมุมมองที่ดีมากเลยค่ะ แล้วก็ชวนให้คิดต่อนะคะว่า นอกจากค่า pH ที่เป็นปัจจัยหลักแล้วเนี่ย ในสถานการณ์จริง ๆ ที่อาจจะซับซ้อนกว่าในห้องปฏิบัติการ
ครับ
มันอาจจะมีปัจจัยแวดล้อมอื่น ๆ อีกไหมที่อาจจะส่งผลกระทบต่อความแม่นยำของสี หรือการทำงานของ indicator พวกนี้ได้อีก
เช่นอะไรบ้างครับ
ก็อาจจะเช่น อุณหภูมิที่ต่างไป หรืออาจจะมีสารอื่น ๆ ปนเปื้อนอยู่ในตัวอย่างที่เราทดสอบอะไรแบบนี้นะคะ
อ๋อ น่าสนใจครับ
ค่ะ ก็นับเป็นคำถามที่น่าสนใจให้เราได้ลองไปขบคิดกันต่อได้นะคะ